ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับอาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับแล้วก็ชุดที่2ครับและชุดที่3นะครับเลือกชุดที่ไหนดีครับ1 2และ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดที่1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมก็มีโอกาสอะไรที่ไปได้สวยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ถึงแม้อาจจะมีอุปสรรคหนักมากแต่ก็พอไปได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าคุณต้องอย่าเอาใจตัวเองแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยและไม่ผิดศีลห้าครับพร้อมกับหมู่เจ้าที่เป็นแล้วก็เด็ดเดี่ยวมีความเป็นผู้นำครับแล้วจะดีขึ้นมากพอควรเช่นเดียวกันครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับเป็นยังไงบ้างโดยรวมนะครับอาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยแน่นอนนะครับแต่ถ้าปรับตามนี้จะค่อยๆดีขึ้นก็คือจากระเบียบวินัยครับทำจิตใจเข้มแข็งครับภาพลักษณ์ดีมีจิตใจอ่อนโยนรู้จักการเป็นผู้ให้ครับแล้วหลายๆด้านจะดีพอตัวนะครับ มาต่อไปครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง work โคตรมากไปเลยครับแล้วก็ work สุดๆแล้วก็ไปได้อย่างยิ่งใหญ่มากครับขอเพียงแค่คุณนะครับ มีความเป็นผู้นำหน่อยครับเป็นคนดีศีลห้าครับแล้วก็ดีลกับคนที่มีอิทธิพลในเป้าหมายที่แท้จริงคุณให้เป็นครับรับรอง work โคตรมากและ work สุดๆพอตัวเลยครับก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอาจารย์ตีให้นะครับว่าดวงชะตาวันนี้นะครับชุดไหนเด่นสุดครับ1 2 3อาจารย์ขอตีไปให้ชุดที่3นะครับเด่นสุดเพราะว่ามีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยครับไพ่เสียไม่มีเลยครับก็ขออาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้แล้วกันนะครับก็ด้วยล่ะครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิราไปก่อนหมอดูนี่ สวัสดีครับ